ว่า70มันบ่แม่นมันบ่ได้มันต้องนับบุกหนา
สวัสดีครับวันนี้มาดูบ้านหนึ่งหลัง ราคาเหมารวมอยู่ที่ 650,000 บาท แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับผมพิกัดตรงนี้อยู่ที่ บ้านลันแต้อุดมสุขตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์อยู่กับช่างชูครับมาให้ข้อมูลหน่อยครับช่าง
ครับผม
อ้าวด้านหน้ากว้างเท่าไหร่นี่ทำที่เห็นอยู่นี่
ด้านหน้ากว้าง8 เมตรครับ
กว้าง8 เมตร
ด้านนี้ลึกลงไป11 เมตร
เสาสองเสานี้กี่เมตรครับนี่
4 เมตรครับ
เสาสองเสานี้4 เมตรแล้วก็ตรงนี้ก็4
ครับผม
เมตร
อันนี้ช่องนี้4 เมตรครับ
<coughs> ช่องละ4 เมตร
ครับผม
ช่องนี้ก็4 เมตร
ครับ
บ้านหลังนี้ขนาดกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
3 ห้องนอน2 ห้องน้ำ1 ห้องครัว1 ห้องโถง1 ระเบียงหน้า
3 ห้องนอน2 ห้องน้ำ1 ห้องครัว
ครับ แล้วห้องรับแขก
1 ห้องโถง1ห้องรับแขกแล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้าระเบียงด้านหน้าคือบริเวณนี้
ระเบียงด้านหน้า
นะครับตอนนี้ยังไม่เห็นภาพสำเร็จแต่ก็จะพาทุกคนได้มาดูก่อนอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้เพิ่งได้ประมาณ 30% ครับ
30% เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับ เราไปดูห้องนอนอยู่ตรงไหนยังไงฮะ
อ๋อห้องนอนนี่
เดินเข้าไปดูหน่อยครับ
จะเดินขึ้นตรงนี้ครับ
ตรงนี้จะเดินขึ้นอันนี้คือ
ประตูหน้าครับประตูหน้า
ประตูหน้าอันนี้คือสูงแค่นี้ใช่ไหมครับหรือไงฮะ พื้น
อันนี้นะปูกระเบื้องสูงขึ้นมากกว่านี้ครับผม
ปูกระเบื้องสูงขึ้นมากว่านี้
อันนี้ก็สูงขึ้นเป็นตามระดับ
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูแปลนบ้านกันดีกว่า
อันนี้ห้องเป็น ห้องรับแขก
ตรงนี้จะเป็น
ตอนนี้ห้องรับแขกครับ
ห้องรับแขก
อันนี้คือ1 ห้องนอน
อันนี้เป็นหนึ่งห้องนอนละ บริเวณที่เห็นตรงนี้คือหนึ่งห้องนอนช่องนี้ช่องสี่เหลี่ยม
หนึ่งห้องนอน
ขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ครับนี่
3 คูณ 3ครับ
3 คูณ 3 เมตร
อันนี้ช่องนี้คือเป็นห้องน้ำ2
หนึ่งห้องนอน
ห้อง
ฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องน้ำ2 ห้อง
กว้าง 1.50 เมตร คูณ 2 เมตร
กว้าง1.50 เมตรคูณ 2 เมตรฝั่งที่กำลังก่อขึ้นมาจะเป็นห้องน้ำครับบริเวณนี้ 2ห้องติดกัน
ครับ มันยกระดับครับยกระดับลงล่าง
มันจะต่ำมันจะพื้นมันจะต่ำกว่านะครับเอาทีนี้เรามาดูด้านนี้ตรงนี้จะเป็น
อันนี้เป็นห้องครัวครับผมเป็นห้องครัวล็อกนี้เป็นห้องครัว
ล็อกนี้จะเป็นห้องครัว
ห้องครัวมาถึงประตูนี้ครับผม นี่ประตูออกด้านหลังบ้าน
ห้องครัวนี้จากตรงไหนถึงตรงไหนครับล็อกนี้เลยหรือเปล่า
ถึงนี่เลยครับสุดเลยครับ สุดเลยครับ
เสานี้ถึงเสานี้ห้องครัว
ใช่ห้องครัวเลยครับจะทำซิงค์เป็นตัว
เสานี้เป็นห้องครัว
L ครับผม
ทำซิงเป็นตัว L
ห้องครัวจะทำซิงค์เป็นตัว L คือ3 เมตรคูณ 3 เมตรครับ จะถึงนี่เลยประมาณนี้เลยเสมอห้อง
ประมาณนั้น ครับ แล้วอีก2 ห้องอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนี้ครับ2 ห้อง 2 ห้องก็คือล็อกนี้ครับเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ห้องนอนอีกห้องหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอน
3 คูณ 3 เหมือนกันครับ 3 คูณ 3 อันนี้ก็เป็นห้องนอนครับ
3 คูณ 3 เมตรเหมือนกัน อ๋อ ตรงนี้1 ห้อง1 ห้อง
2 ห้อง 3 ห้อง
1 ห้องเป็น3 ห้องตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำฝั่งนั้นจะเป็นห้องครัว
ครับผม
อาจจะยังไม่เห็นภาพครับวันนี้พามารีวิวดูประมาณ 30%
อันนี้ก่อวันแรก เพิ่งก่อวันแรกเลยนะ
เพิ่งก่อวันแรกวันนี้นะครับ พรุ่งนี้จะ ขึ้นตีสังกะสีหรือเปล่าครับ
ครับพรุ่งนี้มุงแผ่นแล้วครับ
โครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับข้างบนนี้เป็นเหล็กกันมาไนนะครับหลังจากที่เชื่อมเสร็จแล้วช่างก็จะมีการ
กับไม้ครับ
พ่นสีกันสนิมนะครับแต่ละจุดก็จะมีการพ่นสี นะครับประมาณนี้ ครับตีฟงตีฝ้าเดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จแต่ว่าเราจะมาดู โครงร่างกันก่อนว่าเป็นยังไงคืบหน้าไปแล้ว 30% นะครับ ประมาณนี้ครับ มาดูด้านข้างก่อน พื้นที่ถ้าเกิดว่าจะสร้างพื้นที่จะต้องกินขนาดพื้นที่เท่าไหร่ครับ กว้างยาวเท่าไหร่ กี่ตารางเมตร
อันนี้80 ตารางเมตรครับผม
80 ตารางเมตร
ด้านนี้จะกว้างไป9 เมตร
จากด้านหน้าถึงด้านหลังกว้าง 9 เมตร ด้านหน้าถึงด้านหลัง 9 เมตร
9 เมตร ฝั่งนู้น11 เมตร มันจะมี2ล็อก
ด้านหน้าถึงด้านหลัง 9 เมตร
9 เมตรช่องละ3 เมตร
ช่องละ 3 เมตร 9 เมตร แล้วก็จะ
มีมุกตรงนี้2 เมตร
เลื่อนถัดลงมาอีก 2 เมตร แสดงว่าพื้นที่ถ้าเกิดว่าจะมีที่จอดรถก็ประมาณ100 ตารางเมตร
ประมาณ100 กว่าลงรถ
ประมาณ 100 กว่า
ถ้าจะเหมาะสมก็จะเป็นช่องนี้แล้วพักลงอีกพักหนึ่ง
ถ้
มันก็จะเป็น3มุก
าจะเป็นโรงจอดรถก็น่าจะเป็นอีกด้านนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็คือถ้าจะให้สวยนะมันก็หักมานี่2 เมตร ลงรถก็คือไปนี่2 เมตรมันก็จะเป็น1 2 3เป็น3พักเลย อันนี้ลงรถอนาคตต่อไป
อนาคตก็แล้วแต่เจ้าของบ้าน นะครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนที่มันสำเร็จนะครับ แต่ว่าโครงสร้างก็ประมาณนี้แหละนะครับ 30% นะครับ กับบ้านเหมา 650,000 บาท 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและเบียงด้านหน้าห้องโล่ง
ด้านนี้จะยาวอาจจะยาวมา11 เมตร ไอ้ด้านนู้นมัน9อันนี้11
เพราะว่ามันจะมีขยับออกมาด้านหน้าใช่ไหมครับ นี่ครับเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ เหล็กกันมาไนนะครับ ประมาณนั้น พามาติดตามครับ ถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยว จะพามาดูเรื่อยๆครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้อยู่ติดกับบ้านผมเลยนะครับ โดยช่างชู นะครับ รายละเอียดจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกที ตอนนี้กำลังก่อเพื่อที่จะ ทำเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ทำพื้นที่กั้นห้องแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรตรงนั้นนะ เทคานทำไม
อ๋อเขาเรียกว่าคันทับหลัง
คานทับหลังอ๋อ
ใช่
เพื่อที่จะให้มันแข็งแรง
ใช่ครับผม
เนาะ
คันทับหลัง
บางหลังอาจจะไม่มีแต่หลังนี้มีนะครับ เท่าที่รีวิวหลายๆหลัง ที่ยังไม่เสร็จหลายๆท่านเห็นบอกโอ้ทำไม หลังนั้นหลังนี้ไม่มีหลังนี้มีครับเนี่ยครับ เพื่อที่จะ ป้องกันในเรื่องของมันร้าวมันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ นะครับโครงสร้างก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราถอยมาดูด้านหลังกันนิดหน่อย พื้นที่ก็ถ้าจะใช้ที่จอดรถก็อยู่ที่ประมาณสัก ถ้าขนาดจะพอดีสร้างบ้านหลังนี้ก็อยู่ที่150 ตารางเมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ